แล้วก็สสสุภโชคด้วยนะคะ ผู้ที่มีอุดมการณ์นะคะ ยืนหยัดเพื่อพวกเราพี่น้องชาวอุดรธานีทุกท่านค่ะ
ครับก็สสสุภโชคนะครับและเลขาติ่งนะครับพูดหลาย ๆ เรื่องที่เราอยากจะทราบและบางคนก็อาจจะไม่ได้ยินนะครับในเรื่องของทุบทำไมเคียงข้างประชาชนและความเท่าเทียมความเสมอภาค
ค่ะ ใช่
ความโปร่งใสตรวจสอบได้และประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณซึ่งจริงเรื่องเหล่านี้นะครับพี่น้องมันควรจะเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วจริงไหม
ใช่ไหมคะพี่น้อง
เราไม่อยากได้ยินนโยบาย4 ปีข้างหน้าอีกแล้วครับว่าจะทำท่อระบายน้ำจะทำไฟส่องสว่างจะทำถนนเพราะมันต้องทำเสร็จตั้งนานแล้ว
ใช่ไหมคะพี่น้อง
โอเคครับจากนี้นะครับอีกบุคคลหนึ่งที่เราอยากจะฟังและรอคอยมาวันนี้
ใครคะ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาช
ขอเสียงปรบมือค่ะ
น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้มาเยี่ยมมาเยือนหลายรอบเดี๋ยวขอรับหมวกก่อนนะ โอ้ร้อนกันไหมคะวันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อนเพราะมันชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกินที่วันนี้ได้มาเจอกับชาวอุดรธานีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันร้อนรุ่มในหัวใจประชาชนนะวันนี้ไปเดินทั้งตลาดไปเดินทั้งห้าแยกพี่น้องพ่อค้าแม่ขายพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจมันเงียบ ใช่ไม่ใช่ ใครว่าเงียบไหนขอฟังเสียงหน่อย มันเงียบจริงๆนะคะแล้วมันไม่ได้เพิ่งมาเงียบมันก็เงียบมาสักระยะหนึ่งแล้วถูกต้องไหมคะ มันเงียบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไปเดินตลาดเงียบขึ้นเรื่อยๆเนาะไปเดินตลาดมีแม่ค้าบอกว่าโควิดยังไม่หนักเท่านี้เลย ตอนนี้อาจจะต้องเลิกกิจการต้องเลิกขายไปซะแล้วเลิกขายของแล้วนะ แล้วก็อีกหลายคนก็บ่นว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้นเลยนะคะแม้ว่าจะมีรัฐบาลที่ออกตัวว่าเก่งด้านเศรษฐกิจนะคะหลังจากที่เข้ามาก็มีการแจกเงินหมื่นมีใครได้เงินหมื่นบ้างไหมคะ มีคนได้เงินหมื่นอยู่แต่ว่าแจกไปได้ 2-3 วันนะคะก็มีเศรษฐกิจก็คึกคักอยู่ได้แค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็เป็นยังไง เงียบเหมือนเดิมนะคะแสดงว่ามันก็ไม่ได้ผลอย่างนี้เราไม่อยากได้อีกแล้วใช่ไหม ใช่นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพึ่งตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วเราคิดว่า นายกเทศมนตรีเทศบาลนคร อุดรธานีสามารถทำเศรษฐกิจอุดรธานีให้ดีกว่านี้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราดูว่าต้องเราจะรอแต่ว่ารัฐบาลจะทำอะไรนะคะหลังจากแจกเงินหมื่นแจกดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้วเขาทำอะไรต่อเขาบอกว่า Entertainment Complex จะมาทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นชาวอุดรอยากได้ไหมคะ ไม่อยากได้เราก็ต้องฟังเสียงของประชาชนใช่ไหมคะว่าแล้วถ้าจะเอา Entertainment Complex มาจริงๆเนี่ย ตกลงคนอุดรจะได้ประโยชน์หรือไม่เศรษฐกิจอุดรจะดีขึ้นได้อย่างไรถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยากได้ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าจนแล้วจนรอดนะคะรัฐบาลก็ยังจะดันเรื่องนี้อยู่ดีทั้งที่ในท้ายที่สุด Entertainment Complex มันก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นในปี 2 ปีก็ต้องรอไปอีก 4-5 ปีแล้วแบบนี้ถ้าต้องรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นเพราะ Entertainment Complex เพราะคาสิโนเราจะรอไหวไหมคะ ดังนั้นค่ะก็เลยจะต้องมาพึ่ง นโยบายของนายกเทศมนตรีนี่แหละค่ะ เราจะเห็นว่าในนโยบายนะคะ6เสาหลัก26 นโยบายของผู้สมัครนายกนะคะคุณคณิสร คุรีรัง เบอร์ 3 ของเราเนี่ย ก็ได้มีการทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจก้าวหน้าสร้างสรรค์มากมายไม่ว่าจะเป็นการสร้างตลาดใหม่ๆให้มีการขายของเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนะคะมีคุ้มหมอลำในจังหวัดอุดรธานีให้มากขึ้นนะคะมีการลดค่าครองชีพลดการใช้จ่ายโดยการทำขนส่งสาธารณะสำหรับชาวเมืองนะคะชาวที่ผู้คนที่อยู่ในเทศบาลนครอุดรธานีเป็นต้น เหล่านี้นะคะแค่นี้เนี่ยก็สร้างความเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วจากนโยบายที่มีอยู่ เพราะว่าถ้าเราไปดูงบประมาณของ เทศบาลนครอุดรธานีพี่น้องทราบไหมว่าเท่าไหร่มีคนพูดไปหรือยังเท่าไหร่ 1,670 ล้านบาท ให้ทายว่าเป็นการที่จะไปทำเรื่องของการค้าการขายเศรษฐกิจกี่บาท ด้านการพาณิชย์มีอยู่เพียงแค่ 3.6 ล้านบาท จากงบประมาณทั้งหมด 1,670 ล้านบาท แล้วอย่างนี้เศรษฐกิจอุดรมันจะดีขึ้นได้ยังไงพี่น้อง มันก็ไม่ได้ ผู้สมัครของเรานะคะพี่นิดคณิตสอนเนี่ยจะมาทำเรื่องนี้อย่างตั้งอกตั้งใจแล้วเพิ่มงบประมาณในส่วนนี้เพื่อทำให้เศรษฐกิจของอุดรดีขึ้นมาได้ไม่เงียบเหมือนเดิมแล้วจำเป็นที่จะต้องหาเงินใหม่ๆจากทั้ง นอกจังหวัดนะคะนอกอำเภอหรือแม้กระทั่งจากต่างประเทศนะคะจากนักท่องเที่ยวจากคนที่จะเข้ามาค้าขายกับอุดรธานีให้มากขึ้นไปอีกไม่อย่างนั้นเราก็จะอยู่กับเศรษฐกิจที่ทั้งเงียบแล้วก็ซึมลงไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะการที่เรามีผู้สมัครที่ สามารถที่จะทำนโยบายที่ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ว่าไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยทุกๆ4 ปีก็จะได้ยินเรื่องราวเดิมๆแบบที่พิธีกรคุณป้อบอก ทำถนน ทำท่อ ทำถนนทำท่อวนกันไปแบบนี้มันก็ไม่ทำให้ เทศบาลนครอุดรดีขึ้นมาได้ เราจึงต้องการตัวเลือกใหม่ๆนะคะและถ้าอยากได้ตัวเลือกใหม่ๆแบบนี้ที่จะทำนโยบายใหม่ๆเพื่อให้เศรษฐกิจอุดรดีขึ้นได้ต้องกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ และอย่าให้เขาไปทำงานอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ต้องพาเอาสมาชิกสภาเทศบาลเข้าไปช่วยเขาด้วย นะคะมีทั้งหมด4เขตกาเบอร์13 14 15 16 17 18ยกทีมยกเว้นเขต1นะคะที่เบอร์17เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องกานะคะข้ามไปได้แต่ที่เหลือก็ทวนกันอีกทีนะคะเขต2เขต3เขต4เบอร์13 14 15 16 17 18ยกทีมเพื่อให้ คุณคณิตสรพี่นิดของเราเนี่ยมีสรรพกำลังมีคนที่จะไปช่วยในการผ่านงบประมาณต่างๆให้สามารถที่จะดำเนินนโยบายขับเคลื่อนนโยบายที่พี่น้องประชาชนอยากเห็นนโยบายที่พี่น้องประชาชนต้องการให้เกิดขึ้นได้ หลายคนก็ถามว่า ถ้าเลือกแล้วจะทำจริงเหรอ ถ้าทำไม่จริงเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง เราก็ต้องบอกว่า ผู้สมัครคนอื่นไม่มีเบอร์ไหนเลยที่ลงในนามพรรคการเมือง ถึงแม้ว่าจะพยายามมีสีส้มๆใช้เบอร์สีส้มๆใส่เสื้อสีส้มๆแต่เราต้องบอกว่าพรรคประชาชนส่งคนเดียวคณิสร ภูริลังเบอร์3เท่านั้นเบอร์อื่นไม่ใช่ เบอร์อื่นที่ใช้สีส้มไม่ใช่เบอร์ของเรานะคะมีแต่เบอร์3เท่านั้นที่เป็นผู้สมัครของพรรคประชาชน การที่ลงในนามพรรคเท่ากับว่าพรรคได้คัดมาแล้วเป็นอย่างดี พี่คณิสรนี่ไม่ใช่ใครอื่นเป็นอดีตผู้สมัครนายกอบจ.ของจังหวัดอุดรธานีของเรานี่เอง มาวันนี้ค่ะเราเห็นแล้วว่า คะแนนในเขตเทศบาลนครของเราเนี่ยมันท่วมท้นมาก เพียงแค่พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเหมือนเดิมเหมือนเมื่อตอนเลือกตั้งนายกอบจ. 21,000 คะแนนเท่าเดิมเราชนะทันที ดังนั้นเรายืนยันว่าพรรคประชาชนคัดมาเป็นอย่างดีแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่น ว่าการเลือกคนที่สังกัดพรรคการเมืองนอกจากพรรคจะคัดมาแล้วพรรคยังช่วยทำงานด้วย พรรคช่วยทำงานยังไงใครได้ข่าว อบจ.ที่ลำพูนบ้าง มีคนย้ายบ้านแทบจะย้ายบ้านไปอยู่ลำพูนแล้วตอนนี้ชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ2 เดือนค่ะขอบคุณค่ะ2 เดือนเท่านั้น2 เดือนเท่านั้นสามารถที่จะส่งมอบหลายนโยบายที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรถบัส EV ที่จะเริ่มทดลองเดินรถในเขตที่ผ่านหลายโรงเรียนมากๆในเขตเมืองของลำพูน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายน้ำประปาดื่มได้ที่จะเริ่มต้นแล้วใน2ตำบลนะคะในเขตอบจ.ของจังหวัดลำพูนดังนั้นอะไรต่างๆมันก็สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเรามีทีมทำงานที่มีประสบการณ์คอย support อยู่เบื้องหลัง พี่นิดคณิสรจะไม่ได้ทำงานแต่เพียงเดียวดายไม่ได้มีเฉพาะทีมรองนายกช่วยในการบริหารแต่จะมีทีมของคณะก้าวหน้าที่มีความเชี่ยวชาญความสามารถในการบริหารท้องถิ่นเข้ามาช่วยด้วยดีไม่ดี นอกจากนี้แล้วขอบคุณค่ะนอกจากนี้แล้วนอกจากที่จะเข้าไปช่วยทำงานพรรคประชาชนเองก็จะเข้าไปช่วยตรวจสอบด้วย นโยบายที่หลายๆคนได้รับไปในแผ่นพับนั่นคือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนได้ไปแล้วอย่าฉีกได้ไปแล้วอย่าทิ้งเก็บเอาไว้ดีๆเก็บมาไว้คอยตรวจการบ้านว่าได้ทำตามที่เคยสัญญาไว้หรือยัง 100วันแรกบอกว่าจะทำอะไรทำหรือยัง1ปีแรกบอกว่าจะทำอะไรทำหรือยัง4ปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเร่งไปให้ทำแต่ไม่ใช่แค่ประชาชนพี่น้องในเทศบาลนครอุดรธานีเท่านั้นที่จะตรวจสอบแต่ว่าพรรคประชาชนก็จะช่วยกันตรวจสอบด้วย ว่านายกเทศมนตรีที่ชื่อคณิสร คูริดังได้ทำตามคำสัญญาของพี่น้องประชาชนหรือไม่ถ้าไม่ทำไม่ต้องรอให้ประชาชนมาด่าพรรคประชาชนจะมาด่าพี่คณิสรด้วยตัวเองค่ะ นี่คือข้อดีของการมีผู้สมัครที่สังกัดพรรคการเมืองที่คนอื่นไม่มีคนอื่นให้ไม่ได้ เราจึงอยากให้พี่น้องประชาชนค่ะ วันที่ 11 พฤษภาคมนี้ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้สร้างความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของจังหวัดอุดรธานีนะคะครั้งนี้เราจะไม่พลาดอีกต่อไปนะคะเราจะต้องได้นายกเทศมนตรีที่มาจากพรรคประชาชนและเขาคนนี้กำลังจะขึ้นมาปราศัยให้เราได้ฟังกันคนที่เคยได้รับคะแนนนิยม 268,000 คะแนนในการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งที่ผ่านมาคณิสร คูริรัง
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ